รับชมข่าวพักเที่ยงกันต่อนะครับดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนกุมภาพันธ์ลดลงและมีความเป็นห่วงว่าหากว่าค่าเงินบาทแข็งค่าตลอดปีก็จะทำให้ จี ดี พี ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวลดลงตามไปด้วยนะครับติดตามจากคุณรณภพรากรินในคอลัมน์เก้าเศรษฐกิจเที่ยงวันนี้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้มาติดตามข่าวเศรษฐกิจกันนะครับดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลดลงนะครับเพราะว่ากลุ่มสินค้าสำคัญผลิตลดลงนั่นเองครับ นายหทัยอู่ไทยรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเปิดเผยถึงดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าลดลงจากเดือนเดียวกันของปีก่อนร้อยละ หนึ่งจุดสอง โดยกลุ่มสินค้าที่มีสัดส่วนส่งออกมากกว่าร้อยละ หกสิบ ต่างลดลงอาทิ Hard Disk Drive เสื้อผ้าสำเร็จรูปอาหารทะเลเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับอัตราการใช้กำลังการผลิตเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ร้อยละ หกสิบสองอย่างไรก็ตามอุตสาหกรรมรถยนต์ก็ยังสามารถขยายตัวร้อยละ สามสิบหก นะครับเนื่องจากผู้ผลิตรถยนต์เร่งการผลิตเพื่อให้ทันส่งมอบลูกค้าและแนวโน้มไตรมาสแรกจะขยายตัวร้อยละ สี่สิบสอง อุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้าขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง เป็นผลมาจากการเติบโตของภาคก่อสร้างทั้งโครงการของรัฐและการลงทุนของภาคเอกชนขณะที่กลุ่มอุตสาหกรรมไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเกือบร้อยละสองนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเครื่องปรับอากาศที่มีการขยายตัวถึงร้อยละ สามสิบห้า และไตรมาสหนึ่งคาดว่าการผลิตจะขยายตัวได้ร้อยละสิบครับ